อาคาทอส เคเนเรต เดเบล่า มารา อซูรา เวเทีย เมริเดีย นอกทนอล ชื่อเหล่านี้ทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าพวกเขาคือเหล่าเทพและเหล่าปีศาจในโลกของ Nirn แห่งนี้นะครับ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเหล่าเอดริกและเดริกทั้งหลายนะครับ พวกเขาคือจิตหรือพลังงานในรูปแบบเดียวกัน เชิญนั่งพักให้สบายครับ ในวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของ et'Ada เหล่าจิตวิญญาณดั้งเดิมแห่ง Mundus ให้ฟังครับ ดวงจิต et'Ada นะครับเกิดจากการปะทะกันของสองพลังตั้งต้นครับก็คืออนูและพาโดเม โดยทั้งคู่นะครับเปรียบได้ดั่งแสงสว่างและความมืด ความสงบและโกลาหล ความดีและความชั่ว ชีวิตและความตาย เมื่อทั้งสองปะทะกันนะครับทำให้เกิดดวงจิตมากมาย โดยกลุ่มเอดาหรือ et'Ada ฝ่ายดีมักจะเกิดจากพลังงานของอนูนะครับ และเดดราหรือ et'Ada ฝ่ายเลวมักจะเกิดจากพลังของพาโดเมครับ ทีนี้เนี่ยเหล่า et'Ada จะแยกออกเป็นดังนี้ครับก็คือเหล่าเอดา เดดรา และแมกนากี โดยเหล่าเอดราใช้เรียกกลุ่มเทพหรือดวงจิตที่ได้ทำการสละชีวิตของตนเอง เพื่อช่วยสร้างภพ Mundus และ Nirn ขึ้นมาครับ โดยพวกเขานะครับสามารถแบ่งได้อีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเอโนเฟ ซึ่งก็เป็นกลุ่มเอดราที่ช่วยสร้าง Mundus เช่นกันครับ และพวกเขาได้ทำการสละชีวิตของตนเอง เพื่อสร้างกฎเกณฑ์และวัฏจักรของธรรมชาติต่างๆ โดยกลุ่มนี้นะครับจะเรียกว่า Earthbone หรือกระดูกของโลกนั่นเองครับ ส่วนเอดรากลุ่มเอโนเฟที่เหลือนะครับก็ได้ทำการตั้งรกรากบน Nirn และได้กลายเป็นต้นตระกูลของบรรพบุรุษของทั้งเผ่าพันธุ์เอลฟ์และมนุษย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลุ่มที่2นะครับก็คือพวกเดดราหรือก็คือเหล่า et'Ada ที่เลือกจะไม่ช่วยดวงจิตอื่นสร้างภพ Mundus แต่พวกเขาเลือกที่จะไปสร้างโลกของตัวเองอยู่กัน เช่นเดดแลนด์ของเมฮิลูน โคฮาร์เบอร์ของมอแลกบาว อพรอคิฟาของโมรา โดยทั้งหมดนี้นะครับจะเรียกรวมๆว่าออบลิเวียนครับ กลุ่ม et'Ada กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือเหล่าแมกนากีครับ โดยพวกเขาคือเหล่า et'Ada ที่ได้เสียสละพลังน้อยกว่าคนอื่นๆ และได้ทำการชิ่งหนีไปยังภพเอทีเรียส จากนั้นก็ได้กลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าในเวลาต่อมา เทพเอดราที่หนีเป็นคนแรกนะครับก็คือแมกนัสครับ โดยเขาเป็นเทพเอดราที่มีความรู้มหาศาล และเป็นผู้ที่โรคานมอบหมายให้เขาเป็นผู้ออกแบบและร่าง Mundus ขึ้นมา หรือก็คือเขาเป็นสถาปนิกของเหล่า et'Ada เลยครับ แต่ว่าเมื่อแมกนัสเห็นว่าเหล่า et'Ada มากมายต้องสูญเสียทั้งพลัง บางคนสูญหาย หรือแม้กระทั่งบางคนต้องตายจากการเสียสละพลังชีวิตเพื่อสร้าง Mundus แมกนัสจึงยอมทิ้งทุกอย่าง และทำการชิ่งหนีไปทะลุไปยังภพอิทิเรียส และได้กลายมาเป็นพระอาทิตย์ส่องสว่างมาจนถึงทุกวันนี้ และคำว่าแมกนากีก็เอาไว้ใช้เรียกเหล่า et'Ada ที่หนีตามแมกนัสไปนั่นเองครับ และนั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆของเหล่า et'Ada ทั้งหลายนะครับ ต้องขอขอบคุณนักเดินทางทุกท่าน แล้วก็คนที่มาพักในโรงเตี๊ยมนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่มาฟังนะครับ ขอบคุณจริงๆครับที่ฟังจนจบนะ ในวันต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ